ดอกไม้หน้าบ้านน้องสาว มาตอนนั้นเป็นดอกไม้พี่น้อง แอปเปิล ตอนนี้เป็นลูกแล้วเขาจะได้เก็บกินแล้วนี่ ตอนนี้เป็นลูกน้อยเต็มค่ะ ตอนนั้นเป็นดอกไม้เนาะ โอ้ยนี่ก็ได้เก็บกินเกลือได้พี่น้องเนี่ย เนี่ย จักหน่อยก็ได้กินเกลือแล้วนี่ เสียงเฮลิคอปเตอร์ เสียงฮอมาส่งคนบ่สบายพี่น้อง จักหน่อยก็ปีนี้สิดกได้อพี่นี่ บ่นี่ ปีนี้สิดกได้อค่ะนี่ ออกหน่วยแล้ว เสียงฮอก็สิดังนะ จักหน่อยสิได้ร่วงเต็มดินแล้วพี่น้อง เต็มอยู่ บ้านน้องสาว เบิ่งอันน่ะ ผักอันนี้เพิ่นใหญ่หมดแล้วพี่น้อง บาด ผักไอ้เขาเอิ้นหยังเนี่ย ไอ้ ผักบุ้งฝรั่งน่ะ มาตอนนั้นลงยางไปเก็บฮอดพี่น้อง บัดนี้ต้นสูงเลยหัวมาดามนุชแล้วนี่ แม่นหมดเด้อค่ะนี่ แต่ว่าพวกที่ข่อยบ่มักกินแหม ถางทิ่ม แม่นหมดนี่ค่ะพี่น้องนี่ ป่า ป่าผัก ป่าผัก อากลากเลยพี่น้อง น้องสาวเคยเอาเห็ดมาหว่านไว้เด้ เอาขี้มาหว่านไว้ จักมันขึ้นหรือบ่ขึ้นพี่น้อง เนี่ย แม่นหมดนี่ อากลากเลยนี่ ย่างไว้อุบาทอุปโลเนาะ น้องเคยได้เอาขามา เอายามาฆ่าเชื้อตัว อันนี้ก็บักอันเชอรี่เด้อค่ะนี่ ข้างในใหญ่ต้นบักเชอรี่ค่ะนี่ ต้นบักเชอรี่นี่ มันเพิ่งสิออก โอ้ย ปีนี้สิได้หลายพี่น้อง สิออกหลายอยู่ อืม ป่าผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง รอบบ้านน้องสาวอยู่ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูคุณสา ปลูกดอกไม้ให้มาดามนุช ซื้อไปซื้อด้วยกันนะ กลับมาแกทำเองทุกอย่างเลย ปลูกเอง ถือว่าโชคดีนะเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย ซื้อมาถึงแล้วมันต้องเป็นหน้าที่เราก็ถือว่างานหนักนะ ก็จะมาลงดิน ก็จะมา เอาของลงนะคะ เราก็ต้องเอาน้ำใส่กระถางให้เต็มทุกอันเลยนะคะ ถือว่าใช้เวลานานอยู่นะ ปลูก ปลูกไม่เยอะค่ะปีนี้ ปลูกเอาแค่พอได้ ชื่นชมเนาะ เออ มานั่งจิบกาแฟเราได้เห็นความสีเขียวดอกไม้นะคะ มันก็เพิ่มความสดชื่นให้เรานะคะ ดู เนี่ยผักหมเนี่ย เอามาปลูกกันไหมคะเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย ผักหม อาจจะมีย้อนแสงหน่อยนะคะ ผักหมมาดามนุช สวยไหมคะเพื่อนๆ ยังไม่ได้ไปเก็บอีกเลยเนี่ย เขาจะทนมากเลยค่ะ เอามาวางไว้ที่ระเบียงตั้งหลายวันนะ กว่าจะลงดินได้นะ ดูสิคะ เขายืนต้นแข็งแรงเร็วมากเลย ต้นอย่างใหญ่ๆนะคะ ตอนที่เอามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาต้นนิดเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ต้นใหญ่มากเลยเนาะ ก็ได้ความเขียวนะคะ สดชื่นเนาะ ปลูกเยอะก็ไม่ดีพี่น้อง เพราะว่าอากาศปีนี้ไม่ดีค่ะเนาะ อากาศปีนี้แย่มากๆเลยนะคะ ตามถนนหนทางประเทศนอร์เวย์ปีนี้ ดอกไม้ไม่สวยเลยนะคะ หนึ่งดอกไม้แพง มันเป็นเพราะไอ้โรค วุบวับนี้หรือเปล่าคะเพื่อนๆ รัฐบาลเขา ขยับงบไปหรือเปล่า ปกตินะเวลาออกข้างนอกนะ เดินไปทางไหนนะ ก็เจอแต่ดอกไม้พุ่มใหญ่ๆนะคะ เอาละ เอาแค่พอได้ชื่นใจนะ แพงจริงๆค่ะนะเนี่ยต้นเนี่ย ต้นแค่นี้เนี่ยค่ะ ดอกทานตะวันเนี่ย หกสิบคนพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็หกสิบคนพี่น้อง เจ็ดสิบหกสิบคน แพงอุบาทอุโพโลเนาะ ก็มา ทักทายเพื่อนๆพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็ เอ่อ เรื่องเล่า สายฝอของมาดามนุชก็จะ ก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้คุณสาอยู่นะคะ ก็ เวลาเราจะเล่าเรื่องนี้นะมันต้องมันต้องได้อารมณ์ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะต้องได้อรรถรมณ์ อย่างวันที่นั้นที่ไปถ่ายทำที่ ติดริมแม่น้ำนะที่ว่าเพื่อนๆบ่นให้มาดามนุชนะว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ มันเสียงดังแถวนั้นเนาะแต่อารมณ์มันก็ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะอารมณ์มันก็มามันจำได้หมดมันตีขึ้นมาตีขึ้นมานะก็ยาวๆเลยนะ ยาวที่บ่ต้องฟังฟ้าฟังฝนเลยพี่น้องเนาะ เพื่อนๆก็บ่นมานะคะนะดีค่ะเพื่อนๆบ่นมานะว่าไม่ได้ยินเสียงนะ ก็ขอบคุณนะคะนี่คือคำชมนะคำ เราจะถ้าเพื่อนไม่ไม่เขียนมาไม่เราก็ไม่รู้ว่าเราพลาดอะไรนะคะเพราะว่า หนึ่งวันนั้น ลองไมโครโฟนด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เราเพราะว่าอยู่ในบ้านเราเดินได้ประมาณสิบเมตรไงแต่วันนั้นเดินมันไม่ถึงห้าเมตรหรอกมั้งแต่ทีนี้คลื่นลมนะคะมันสาดเข้ามานะ มันสาดเข้ามาแล้วก็พร้อมกับคนที่ ปรับปรุงถนนทำถนนพวกนี้นะคะ มันก็ปะทะกันพอดีนะคะกับเสียงมาดามนุช มันก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะคะแต่วันนั้นอารมณ์มาอารมณ์มาเลยนะ ต้องยังไงก็เออขอโทษด้วยนะที่ใส่เสื้อผ้าชุดเก่านะเพราะว่าวันนั้นน่ะ เอาคือบอกภาษาไทยอ่ะพี่น้องเพราะว่าวันนั้นอ่ะ ยืนอยู่ตรงนั้นประมาณสองชั่วโมงกว่านะได้มาสามคลิปคลิปหนึ่งก็ตกสิบกว่านาทีนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่า ฟังไม่ได้ก็ข้ามนะคะเพราะว่า มันเป็นเรื่องอดีตอดีตที่เราเอามาเล่ามันก็เหมือนใหม่นะ เส้นทางสายฝอของมาดามนุชไม่ได้ง่ายนะคะน้องๆเพื่อนๆเนาะ ดูต้นผักขมงามมาพี่น้องเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนนี้มันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะโทรศัพท์ก็ไม่มีนะคะ โทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วก็การติดต่อฝรั่งสื่อสารกับฝรั่งเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่แพงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ โทรไปหาแฟนทีนะก็แพงนะคะโทรที สี่สิบ สี่สิบปอนด์นะคะสามสิบปอนด์อะไรอย่างเงี้ยแพงนะคะ ถ้า ขณะนี้ก็ฟรีนะคะเนาะสิ ชีวิตคนเรามัน ไม่ใช่ชีวิตคนเราทุกสิ่งอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ สมัยก่อนโทรทีก็แพงแล้วคุณสาสมัยก่อนนะนางไม่ชอบเขียนจดหมายนะ เอออดีตสามีจะเล่าให้ฟังนะเออไหนๆก็จะเล่าเข้าเรื่อง คือ นางเป็นคนที่ไม่ชอบเขียนจดหมายนะคะอดีตสามีคนที่อังกฤษนะ นางไม่ชอบที่จะ เขียนจดหมายนางต้องการได้ยินเสียงนะคะ แล้วก็แล้วโทรทีนะเพื่อนๆ ถึงครึ่งชั่วโมงนะนะ คิดเอาก็แล้วกันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งว่าค่าโทรศัพท์มันจะแพงขนาดไหนเนาะ จะมาเล่าต่ออยู่นะคะ ตอนนี้กำลังสนุกเลยนะ เดี๋ยวมาดามนุชจะมาเล่าต่อนะคะ เส้นทางสายฝอโดยที่ไม่มีสัญญาณ ไวไฟ มันทรหดอดทนแค่ไหนนะคะ เราต้องใช้ความพยายามนะ การสื่อสารก็ช้านะ จดหมายฉบับหนึ่งใช้เวลาเกือบสองอาทิตย์แต่พี่น้องนะ แล้วตอนนั้นภาษาก็ไม่ได้ด้วยนะ อ่านไม่ออกนะ เขาเขียนเป็นเขาเขียนเป็นตัวเขียนเล็กๆ พิมพ์เล็กมา แล้วก็แกะไม่ออกนะ เพราะหนึ่งเราการศึกษาเราก็น้อยนะคะเพื่อนๆเนาะ คนอังกฤษเขาจะเขียนตัวเล็กๆตัวเขียนนะมันไม่ใช่ตัวใหญ่นะ ถ้าตัวพิมพ์ใหญ่พอจะแกะออกนะคะ แต่ตัวเล็กๆมันแกะไม่ออกนะ แล้วก็เราก็ ต้องเอาไปที่ออฟฟิศนะคะ ให้เขาแปลให้นะคะ ซึ่งแปลฉบับจดหมายฉบับหนึ่งนะคะ เป็นร้อยกว่าบาทเลยนะคะ แปลจดหมาย แล้วแต่ความสั้นความยาวแต่เนื้อหานะคะ นี่มาดามพูดตรงๆเลยนะ ไม่ได้มาขายโง่นะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้โง่นะคะ เพียงแต่เราไม่ได้เรียนมาแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีใครโง่นะคะ การศึกษาเนี่ยไม่ใช่สอนให้คนฉลาดนะคะ การที่เราฉลาดนะ เราใช้ skill มากกว่านะสำหรับมาดามนุชนะ เราเรียนรู้ไปกับมันนะ แล้วก็ใช้ skill ที่เรานะ มาผสมผสานนะ มันก็ทำให้เรา เป็นคนที่ ฉลาดได้นะ บางครั้งคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทนะคะ ไม่ได้ดูถูกคนที่ จบปริญญาตรีปริญญาโทนะคะ คุณเรียนมาก็จริงคุณอ่านได้เขียนออก แต่ในชีวิตประจำวันอ่ะ คุณไม่สามารถที่จะสื่อสารได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่ไปทำ เอกสารตอนที่จะมาอังกฤษนะคะ ไปที่ออฟฟิศใหญ่นะคะ บางคนพูดภาษาไม่ได้เลยนะคะ อ่า แล้วแล้วเราสื่อสารเนี่ยเขางงอ่ะ เรา พอดูดูด้วยการเขียนของเราแล้วเราเราไม่มีความรู้ไม่มีอะไร ซึ่งมาดามนี้ก็โดนมีโดนมี มีคนชมบ่อยนะคะว่าภาษาอังกฤษใช้ได้นะเก่งนะ แม้แต่คุณครูที่ประเทศอังกฤษประเทศนอร์เวย์นะ วันนี้วันนั้นมีประชุมเกี่ยวกับคณะนักเรียนเกี่ยวกับผู้ปกครองการว่าไม่ผู้ปกครองเกี่ยวกับการเรียนหนังสือการใช้ชีวิตในนอร์เวย์นะ ครูก็ถามตอนแรกครูจะใช้ล่ามนะ ก็คือเราแบบว่าก็เลยบอกครูว่าบอกอาจารย์ว่าฉัน พอฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องนะ จะลองฉันดูก่อนไหมถ้าคุณไม่เข้าใจฉันนะคุณจะใช้ล่ามก็ได้ขอให้ฉันได้พยายามด้วยตัวของฉัน เองก่อนได้ไหมคุณครูก็บอกอืม คุณครูบอกคุณครูบอกว่าฉันไม่คิดว่าภาษาอังกฤษเธอจะดีขนาดพุ่นนะ นะฉันไม่คิดว่าภาษาอังกฤษเธอจะดีขนาดนั้นนะคนว่าอืม เลยไม่ต้องใช้ล่ามนะทุกวันนี้ไปทำอะไรนะ มาดามนุชไม่เคยใช้ล่ามในประเทศนอร์เวย์นะคะ ไม่ได้ดูถูกใครนะคะคนที่มีการศึกษาสูงๆจบปริญญาตรีปริญญาโทมาก็คือนั่นด้วยบุญวาสนาเขามีต้นทุนเก่านะคะไม่ใช่ว่ามาดามนุชไม่อยากจะเรียนหนังสือนะคะแต่ด้วยว่าคนเรานะ บุญทำมาไม่เท่ากันนะคะกรรมทำมาก็ไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆเนาะเรามีมาแค่นี้เราก็ต้องขวนขวาหาสู้ต่อไปนะคะหาความรู้เนี่ยเราสามารถที่จะหาได้นะคะ หาด้วยตัวของเราเองเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่ได้ว่าใครนะคะว่าเออ จะมาว่าเออคนมีการศึกษาสูงๆพูดพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเราไม่ได้เอาการศึกษามาวัดกันนะคะ เราเอาสติและปัญญานะคะมาวัดกันนะ มนุษย์มันมาดามนุชไม่ได้ชมว่าตัวเองเก่งนะ แต่ก็แอบภูมิใจตัวเองนะคะที่วันนี้มีที่ยืนนะคะ ก็คือว่าเราสามารถที่จะเอาตัวเองรอดหนึ่งแหละ เราสามารถที่จะทำให้พ่อแม่ทางบ้านเรามีเงิน มีทองช่วยเหลือพี่น้องเวลาเขาตกทุกข์ลำบาก นะคะ มาดามนุชเนี่ยเป็นผู้ให้นะคะไม่เคยขอความช่วยเหลือจากพี่น้องนะคะเพราะว่าขอไปแล้วมันก็ไม่ได้ในสิ่งนั้นนะคะ ส่วนมากนะ มาดามนุชเป็นคนมาดามนุช เป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะทำคุณกับคนไม่ขึ้นนะคะ แต่ด้วยบุญวาสนาเรานั่นเองนะคะเพราะว่า คนที่เขามีบุญเก่านะคะ เขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็นั่งกินบุญเก่าแต่มาดามนุช ด้วยกรรมด้วยบุญไม่รู้แต่แต่ชาติปางก่อนนะคะก็ วันนี้ไม่เป็นไร เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะก็มาทักทายเพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะว่าจะมาเล่าต่ออยู่ค่ะสายฝอไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะก็จะมีเสียงไอเสียงกระแห้มมานะคะคุณสาก็ทานข้าวอยู่นะคะอากาศดีดีพี่น้องเนาะ อากาศดีมากๆเลยค่ะสดชื่นนะ ภูมิใจที่คุณสา ซื้อดอกไม้มาแล้วก็ยังมาลงกระถางเองนะคะนั่นไหม คือว่าคนเรามันได้อย่างมันก็เสียอย่างนะคะ ก็วันนี้ก็ใครทำงานนะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้มีความสุขในการทำงานนะคะเพื่อนๆนะเดินทางปลอดภัยนะคะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย